สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพูดเรื่องการตั้งสี color profile นะครับ ก็คือจะมีผลกับงานที่ปรากฏบน CorelDRAW นะครับ อย่างเช่นนี่ palette สีที่ผมตั้งนี่แถบนี้จะเป็นแถบของ CMYK palette นะครับ ส่วนแถบนี้จะเป็นแถบสีของ RGB palette อันนี้ผมลงสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแล้วก็ในส่วนของ CMYK ที่ผมลงเป็นสีเขียวตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นตัวล่างนี้อันนี้ลงเป็นสีเขียวด้วย RGB นะครับ ตัวนี้2ตัวนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามองดูจากหน้าจอเราจะเห็นว่าสีมันคนละสีนะครับ ทีนี้ผมมา set up นะครับ จะ set up color profile ของตัว Document นะครับ ก็คือเป็นเฉพาะตัวนี้นะครับ เราเซตเป็น Color Manager นะครับ แล้วก็ Document Setting นะครับ จากนั้นผมมาเปลี่ยนตรงตัว CMYK นะครับ เปลี่ยนจากเดิมใช้เป็น Japan Color นะครับ ผมจะเปลี่ยนโปรไฟล์สีเป็นตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเค มองดูเห็นไหมครับ ผลของเขาเปลี่ยนไปในการแสดงหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นการ set up color profile นี้ก็คือเป็นการ set up สีครับ มันจะมีผลต่อการมองเห็นนะครับ แต่ส่วนของการพิมพ์ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการบางคนนี่ถนัดกับสีของ Adobe นะครับ แต่ว่าพอดีถ้าเราลงด้วยเป็น Windows 7 ตัว Color Profile ของ Adobe มันจะไม่มีนะครับ ไม่มีให้เซตแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆแล้วก็ลงบน XP นี่ก็จะมีให้เลือกหมดเลย ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ My Document ไม่ Document Setting เฉพาะ Color Profile ของตัว Document นี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปรับก่อน ปรับกลับไปใช้เป็น Default ตอนแรกที่เครื่องเขาลงให้นะครับงั้นกดโอเค ลองดูนะครับ สีมันเปลี่ยนไป ทีนี้เราต้องการจะใช้ Color Profile ของ Adobe นะครับ Photoshop แต่ทีนี้ในตัวนี้ไม่มีให้เซตนะครับ เพราะว่ามันเป็น เราก็ยังสามารถโหลดนะครับ โหลดตัว Color Profile ของ CMYK ของ Adobe มาใช้ได้นะครับ โดยการกดนี้ครับ โหลด Color Profile จากนั้นเราก็ไปหาตัว Color Profile ของสีมาจากเครื่องเก่าหรือเครื่องเพื่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ color profile นี่จะเป็นตัวที่ลงท้ายด้วย ICC นะครับ เป็น color profile นี่อันนี้ผมจะ copy เขา ผมโหลดมานะครับโหลดมาจากเพื่อนนะครับ จากนั้นก็ copy ก่อน เราดูตำแหน่งที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งตัว C นะครับ แล้วก็ user Manual Samsung แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เราก็ไปหาหลังจากตัว color profile ที่เราจะเอามาติดตั้งในโปรแกรม CorelDRAW นะครับ เรากด CMYK นะครับ โหลด color profile นะครับ แล้วก็ไปหา ตัวนั้นอยู่ในราก user เมนู Samsung แล้วก็ดาวน์โหลด เราก็จะเห็น color profile ของตัวนี้นะครับ CMYK color profile ของ Photoshop 5 default นะครับ ดับเบิลคลิกมาเราก็จะติดตั้งตัว default CMYK เข้าไปที่ไอ้ Adobe ของตัว Photoshop นะครับลงไปที่เราคุ้นเคยกัน สีที่เราคุ้นเคยจากนั้นเรากดโอเคนะครับ ผลของสีก็จะเป็นดังที่ใช้เป็น color profile ของ Photoshop นะครับ จริงๆ อยากให้ศึกษาเรื่อง color profile ให้ดีนะเราจะได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าการที่นำมาใช้นี่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องถูกต้องนะเพียงแต่ว่าเราคุ้นเคยกับสีมัน พอเรามองเห็นเราก็เลยนึกว่ามันไม่เพี้ยนนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็จะเพี้ยนด้วยความจริงไป เราก็ต้องพยายามศึกษานะไปศึกษาเรื่อง CMS นะครับ Color Profile ว่ามีผลยังไงกับการแสดงผลบนหน้าจอ ขอบคุณครับ